ค่ะ และต่อกันที่ชุดนี้นะคะ ชุดที่ แปด ชุดไทยจักรพรรดิตั้งตามชื่อพระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน ในพระบรมมหาราชวัง นิยมใช้ในงานพิธีเต็มยศกลางคืน เป็นเสื้อปาดไหล่บ่าเดียว เช่นเดียวกับชุดไทยจักรี แต่จะห่มด้วยผ้าสองชั้นแบบปล่อยชาย คือสบายแพรจีบ แล้วทับด้วยผ้าสะพัก ปักทองด้วยดิ้นเลื่อมโลหะ ด้วยวิธีการปักแบบลวดลายไทยโบราณ คือการปักสะดึงตึงไหมเงินไหมทอง ซึ่งวันนี้ชุดที่สวมใส่นั้น เป็นผ้าสะพักพื้นที่เป็นสีโศกตัดแดง สะพักในกรวยเชิงล้อมสังเวียนสองชั้น ผ้าสิ้นไหมยกดิ้นเงินทั้งตัว บนผ้าพื้นสีน้ำเงินนกพิราบ ลายเกร็ดพิมเสน มีเชิงสลับสีเขียวใบไม้ และแดงชาติเป็นลายกรวยเชิง ตัดแบบหน้านางมีชายพก เป็นเครื่องแต่งกายแบบสตรีชั้นสูงอย่างโบราณ ใช้เครื่องประดับทองโบราณ จากร้านทองถนิม ประกอบไปด้วยปิ่นปัก ผมโบราณ กำไลข้อมือ ปั้นเหน่ง ต่างหู เข็มกลัด ส่วนผู้ที่สวมใส่นั้นคือคุณ FreenSarocha จันกิมฮะ นักแสดงหญิงไทยคนแรกค่ะ ที่ได้รับเลือกเป็น brand ambassador ของแบรนด์วาเลนติโนและปีนี้ยังเป็นหนึ่งใน หก Women in Cinema ที่เมืองคาน ผลงานการแสดงของเธอนั้นมากมายนะคะ เช่นเรื่องทฤษฎีสีชมพูโด่งดังทั้งในไทยและต่างประเทศ ถือเป็นคนไทยที่นำความเป็นไทยค่ะ ให้ทั่วโลกนั้นได้รู้จักอย่างกว้างขวางค่ะ ขอเสียงปรบมือให้เธอด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะที่ทุกท่านได้เห็นค่ะ เป็นชุดไทยพระราชนิยมทั้ง แปด แบบ